อยู่สกลนครมา 25 ปี
ก็เพิ่ง
เคยมาที่นี่ครั้งแรก ก็เจอเรื่องแปลกจนทำให้พวกเราต้องขนลุก ปราสาทหินขอมโบราณตั้งอยู่บนยอดเขาภูพาน และที่นี่ก็คือพระธาตุภูเพ็ก อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร กว่าจะได้ขึ้นมาชมความสวยงาม และขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องเดินขึ้นบันไดกว่า 491 ขั้น ที่นี่ก็จะแบ่งเป็น 6 ชั้นสวรรค์ ซึ่งบริเวณด้านล่างก็จะมีปราสาทของพระแม่โสมา ศิวิกานาคเทวี ให้พวกเราได้กราบไหว้ขอพร พอผ่านบันไดสูงชันก็จะถึงยอดภูเขา ซึ่งมีปราสาทตั้งอยู่ โดยเชื่อกันว่าสถานที่แห่งนี้เป็นพลังงานเดียวกับมาจูปิจู หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก พอมาถึงบริเวณปราสาทสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น อยู่ๆก็มีนกยูงมารำแพนให้พวกเราดู ราวกับว่ามาต้อนรับ แถมยังมีฝูงแมลงปอขนาดใหญ่บินวนอยู่บริเวณปราสาท ไม่รู้ว่าเป็นความบังเอิญใดๆ แต่ก็ภาวนาขอให้เป็นสัญญาณที่ดี หลังจากนั้นก็ได้มากราบไหว้พระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ด้านใน ซึ่งอาจารย์โอเล่ก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า ความเชื่อของพุทธศาสนานิกายมหายาน เรียกองค์นี้ว่าพระไวโรจนะ เป็นพระพุทธเจ้าที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา ดั่งแสงอาทิตย์ที่มีความสว่างไสว ใครที่อยากจะพ้นอบายภูมิ ให้ขึ้นมาตั้งปณิธานต่อหน้าองค์ท่าน และขอให้คลิปนี้เป็นสะพานบุญนำพาท่านที่ทุกข์ใจได้มากราบไหว้และขอพรสักครั้ง